สีสุธรรมทัวร์นะครับ
แล้วแน่น
ต่อนะครับน้องแววนะครับ
มันแน่นไหลมันบีบ
รอลุ้นกันครับ สีสุธรรมทัวร์
ทำเวลาได้หลายๆขอทีมงาน สีสุธรรมทัวร์จงโชคดี
3 2 1ไป
ตึงตึงแล้ว ลำดาบรุนแรง ทางทีมงานกะทำดีที่สุดแล้วครับพลาดแล้วพลาดเลยครับสีสุธรรม
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
ใส่หัวเป็นโตถลานะครับ
สีสุธรรมทัวร์นะครับ พลาดแล้วพลาดเลยครับ สีสุธรรมทัวร์
200พอดี
ได้200พอดีนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ